بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หัวข้อในวันนี้มีหัวข้อว่าบาบุนนะฮีอานิสตินจาอิบิลยามีนนะครับนั่นก็คือท่านนบีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นห้ามมิให้เราชำระล้างทวารของเราเวลาที่ขับถ่ายด้วยกับมือขวานะครับมีหะดีษจากท่านนบีกอตาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาชะริบะอะฮัดุกุมฟะลายะตะนัฟฟัสฟิลอินานะครับท่านรอซูลบอกว่าเวลาที่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านดื่มน้ำอย่าได้หายใจลงไปในภาชนะดื่มน้ำนะครับ วะอิซาอะตัลคอลาอะฟะลายะมัสสะซะกะเราะฮูบิยามีนิฮิและเวลาที่เราไปทำธุระส่วนตัวไปขับถ่ายเนี่ยอย่าได้ใช้มือขวาจับอวัยวะนะครับของเรา วะลายะตะมัสสะบิยามีนิฮิและเวลาที่ชำระล้างทำความสะอาดก็เช่นเดียวกันท่านรอซูลห้ามมิให้ใช้มือขวานะครับฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนมารยาทให้กับเราในการขับถ่ายนะครับซึ่งหัวข้อนั้นก็คือหัวข้อที่บอกว่าห้ามมิให้ชำระล้างด้วยกับมือขวาหมายความว่าอะไรหมายความว่าให้เราใช้มือซ้ายนะครับเพราะมือขวานั้นเป็นมือที่เราจะต้องใช้จับในสิ่งที่มีเกียรตินะครับเช่นการกินการดื่มใช่ไหมครับการจับมือกันเวลาให้สลามใช่ไหมครับการเข้ามัสยิดการเข้าบ้านนะครับยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับประการที่สองในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามมิให้เราหายใจลงไปในภาชนะในแก้วในขันน้ำเวลาที่เราดื่มน้ำนะครับเพราะนี่คือมารยาทที่ดีงามเพราะอะไรพี่น้องเพราะในบางครั้งหากว่าเราหายใจลงไปในแก้วเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งสกปรกอาจจะมีน้ำมูกอาจจะมีอะไรหลุดออกมาแล้วก็ตกลงไปในแก้วใบนั้นในขันใบนั้นพอสุดท้ายแก้วน้ำนั้นพี่น้องของเราก็เอาไปดื่มน้ำต่อใช่ไหมครับมันก็จะเกิดผลร้ายต่อพี่น้องของเราโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงมีสุนนะห์นะครับสอนให้พวกเราเวลาดื่มน้ำอย่าดื่มน้ำอึกเดียวนะครับอย่าดื่มน้ำอึกเดียวแต่ให้ดื่มน้ำเนี่ยสองอึกนะครับหรือสามอึกเวลาดื่มแล้วก็ปล่อยออกแล้วก็ค่อยหายใจนอกภาชนะแล้วค่อยดื่มอึกที่สองและที่สามนะครับ ประการที่สาม ในหะดีษบทดังกล่าวนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามมิให้เราใช้มือขวาจับอวัยวะเพศของเรานะครับขณะที่เราปัสสาวะนะครับเพื่อเป็นเพราะเป็นการให้เกียรติมือขวา นะครับเพราะมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านรอซูลกล่าวบอกว่าอิซาบาละอะฮะดุกุมเวลาที่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านปัสสาวะฟะลายะคุซันนะซะกะเราะฮูบิยามีนิฮิอย่าได้ใช้มือขวาของเขาจับอวัยวะเพศของเขาแปลว่าให้เราใช้มือซ้ายในการจับนะครับและประการที่สี่ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังห้ามมิให้เราใช้มือขวาในการชำระล้างนะครับเวลาที่เราขับถ่ายจะปัสสาวะก็ดีจะอุจจาระก็ดีชำระล้างทวารหนักและทวารเบานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้หินนะครับใช้หินหรือจะใช้ทิชชู่หรือจะใช้น้ำเนี่ยใช้มือขวาในการล้างในการชำระล้างเนี่ยท่านรอซูลห้ามทั้งหมดนะครับฉะนั้นเวลาที่เราชำระล้างทำยังไงพี่น้องเอามือขวาเนี่ยตักน้ำหรือเอามือขวาเนี่ยฉีดสายชำระนะครับแล้วก็ใช้มือซ้ายในการชำระล้างนะครับทั้งทวารหนักและทวารเบาและประการสุดท้ายสามอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้ห้ามมิให้พวกเรากระทำหนึ่งก็คือการหายใจลงไปในภาชนะขณะดื่มน้ำสองการจับอวัยวะเพศโดยกับมือขวาขณะปัสสาวะสามการใช้มือขวาในการชำระล้างจะใช้ทิชชู่จะใช้หินหรือจะใช้น้ำทวารหนักล้างทั้งทวารหนักและทวารเบาทั้งสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้ห้ามพวกเราฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับไม่มีสิ่งใดที่จะมีความดีงามและมีความประเสริฐยิ่งไปกว่าแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสิ่งนี้พี่น้องเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความรักได้รับกับความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม